วันนี้นะคะครีมจะพาทุกคนไปดูพิพิธภัณฑ์เครื่องบินจำลองขนาดย่อมนะคะ ที่โรงแรม Peninsula ค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ชื่อว่าบริพัตรและที่สำคัญโรงแรม Peninsula ค่ะ มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพและสมบูรณ์แบบที่สุดรวมไปถึงได้รับมาตรฐานด้วย ไปดูกันว่าโรงแรมแห่งนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้างค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นชั้น 37 ซึ่งเป็นชั้นที่คิมบอกเลยว่าสุดพิเศษมากๆ บริพัตรชื่อห้องก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าจะต้องเกี่ยวกับการบินแน่นอนค่ะ ค่ะและห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่เป็นความชอบของเจ้าของนั่นก็คือท่านเซอร์ไมเคิลค่ะ ห้องนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่เป็น inspiration ที่มาเกี่ยวกับวงการ aviation หรือว่าการบินค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น engine เครื่องยนต์อากาศยานรุ่น Bristol Jupiter 6 ค่ะบอกแล้วนะคะว่าที่เนี่ยเขาไม่ธรรมดาค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผู้กำเนิดหรือว่าบิดาแห่งการบินก็คือเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ค่ะ ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็น inspiration ชื่อห้องก็ได้มาจากเครื่องบิน หรือว่าอะไหล่นะคะของเครื่องบินรุ่นบริพัตรนั่นเอง นี่นะคะปฐมฤกษ์โดย และอันนี้นะคะก็จะเป็น collection ต่างๆ ที่นี่ก็จะเป็น standalone นะคะ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นตรงกับสายการบินไหน แต่เป็นของ Peninsula เลย สืบเนื่องมาจากเจ้าของนะคะ ชื่นชอบการบินมากๆ ก็เลยทำห้องนี้ไว้นะ ห้องนี้จริงๆ มันเป็นคล้ายๆแบบ Airlines Lounge แต่ว่าอันนี้เราจะเรียกว่า Peninsula บริพัตร Lounge นะคะ คือหลังจากที่ลงจาก Helipad Hall ก็สามารถเดินลงมาห้องรับรองตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นแบบ Boeing 747 ของการบินไทยค่ะ 747 400 และห้องนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งห้องไฮไลท์นั่นก็คือห้องที่ไว้รับส่งสัญญาณ helipad ค่ะ ทุกคนคงงงว่า โอเคทำไมต้องมีห้องรับส่งสัญญาณ อันนี้นะคะเป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่อง aviation หรือว่าเรื่องการบิน คือจริงๆอะ โรงแรม Peninsula ข้อดีของเขาเลยนะคะ คือลาน helipad เป็นลาน helipad ที่แบบสมบูรณ์ และก็ได้มาตรฐานที่สุดนะคะในประเทศไทย และอันนี้จริงๆอะมันคือคล้ายๆแบบวอ เนี่ย คล้ายๆทอกกี้ทอกกี้กดปุ่ม คือถ้าการบินใช่ไหมถ้าเราบินเครื่องบินพาณิชย์อ่ะมันก็จะมีเสาสัญญาณ แต่อันเนี้ยเขาก็จะเป็น helipad เขาก็จะรับส่งสัญญาณกันตรงนี้ค่ะ ค่ะ และถ้าหากใครสนใจที่จะมาห้องบริพัตรนะคะ เพียงแค่คุณจอง Helicopter นะคะ มาลงที่ Peninsula เท่านั้นค่ะ คุณก็จะได้สิทธิ์ในการใช้ห้องบริพัตรเลย และรวมไปถึงฟรี complimentary drink ด้วยค่ะ
โรงแรม Peninsula มี co กับ Advanced Aviation บริการเช่าเครื่องบินเหมาลำราคา 87,000 บาทต่อชั่วโมงค่ะ และ Bangkok Helicopter Service ซึ่งเป็นบริการของโรงพยาบาลกรุงเทพในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน และต้องการความเร่งด่วนในการส่งย้ายผู้ป่วยนะคะ เรียกได้ว่าที่เนี่ยครบวงจรจริงๆ ตามแบบสไตล์ Urban Luxury Peninsula Bangkok ค่ะ แต่ว่าคลิปหน้าครีมจะพาทุกคนไปรีวิวที่พัก ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกำลังใจให้ครีมและแชร์ไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ